Learn Thai happily.
สวัสดีครับ Hello everyone. This video you are going to learn Thai from this news. จำนวนเสือโคร่งในประเทศไทย จำนวน means the number of เสือโคร่ง means wild tigers ในประเทศไทย means in Thailand. ประเทศไทยได้รับการยกย่องในความพยายามอนุรักษ์เสือโคร่ง ประเทศไทย means Thailand ได้รับการยกย่อง means was praised for ในความพยายาม means its efforts อนุรักษ์ means conservation เสือโคร่ง means tiger ที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งได้รับการปรับปรุงโดยใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะที่อยู่อาศัย means habitats ของเสือโคร่ง means the tigers ได้รับการปรับปรุง means are improved โดยใช้เทคโนโลยี means by using technology อัจฉริยะ means smart เทคโนโลยีเดียวกันนี้ได้รับการติดตั้งในอุทยานป่าสงวน 213 แห่ง เทคโนโลยีเดียวกันนี้ means the same technology ได้รับการติดตั้ง means has been installed ในอุทยานป่าสงวน means in protected forest parks 213 means 213 แห่ง is the classifiers for forest parks. ประเทศไทยมีจำนวนเสือโคร่งมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทย means Thailand มีจำนวนเสือโคร่ง means the number of tigers มากที่สุด means highest ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ means in Southeast Asia. Let's read the news together. ประเทศไทยได้รับการยกย่องในความพยายามอนุรักษ์เสือโคร่ง ประเทศไทยได้รับการยกย่องในความพยายามอนุรักษ์เสือโคร่ง ที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งได้รับการปรับปรุงโดยใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะที่อยู่อาศัยของเสือโคร่งได้รับการปรับปรุงโดยใช้เทคโนโลยีอัจฉริยะ เทคโนโลยีเดียวกันนี้ได้รับการติดตั้ง ในอุทยานป่าสงวน 213 แห่ง เทคโนโลยีเดียวกันนี้ได้รับการติดตั้งในอุทยานป่าสงวน 213 แห่ง ประเทศไทยมีจำนวนเสือโคร่งมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศไทยมีจำนวนเสือโคร่งมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ This is the news that you learned today. If you love learning Thai from news with me, you can subscribe my YouTube channel, Learn Thai Happily with me, ครูสตัง I will make a video about learning Thai from news and post a video to you guys from Monday to Friday. Don't miss out. Thank you so much for watching my today video and learning Thai with me. See you again in the next news. สวัสดีครับ
Learn Thai happily.